ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ผมภูมิเกมเมอร์ทีวีครับวันนี้เราอยู่เกม Mine Survival อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมีแผนที่จะมาปรับปรุงบ้านใหม่นะฮะ ให้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับเข้าเกมกัน เราก็ยังอยู่ในด่านแรกด่านต้นๆนะ อันนี้มันลงล้างกันไปเดี๋ยวเราจะทำใหม่นะ เดี๋ยวอย่างแรกเราต้องหา หาไม้ ให้ได้เยอะๆก่อนครับ หาไม้ไม้ไม้ ก็หิน ผิดอันถ่านด้วยครับ หินนี้ไม่ต้องอะไรมากก็ได้นะ ไม่ใช่ไม้นี้ครับเราต้องการต้นไม้ใหญ่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ขอตัดก่อน ก่อนจะค่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกแจงบ้านผมใหม่ จะเหล็กด้วย เจอเงินดีไม่ใช่เหล็ก ขุดขุดขุดตัดตัดตัด อืมตัดตัดตัด อืมไม่โดน โอเคโดนละ โอ้โหเยอะแยะเลยอ่ะ อันนี้เราน่าจะปลูกไว้อะ อืม เก็บเก็บเก็บ เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวครับ การกระดูกกับเหล็กเป็นจำนวนมากนะตอนนี้ โอ้โหเยอะ แต่ว่าผมต้องการเหล็กมากกว่าเงินน่ะ ผมเอาเหล็กดีกว่า อืม โอเค เราค่อนข้างได้เยอะอยู่นะ ทำไปเรื่อยๆเราต้องหาต้นไม้ไปปลูกครับ วิธีการ เอาชีวิตรอดก็คือต้องมีต้นไม้เยอะๆกับ กระดูกแหละ ไอ้ผมก็ยังไม่รู้เลยดอกไม้สีแดงมาทำอะไรได้บ้างเนี่ย ตัดไปตัดมาก็จะข้ามอีกแล้ว เฮ้ยเหล็กเยอะ โอ้ยเยอะมาก เยอะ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 แยะเยอะแยะ เยอะแยะครับ ค่ำแล้ว เห็นไหมคำนี้ก็ตัดไปก่อนครับ มาเลยอยู่ข้างบน อืม เดิน ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเลยเอ้ยเข้ามาได้ไงเนี่ย เปิดแป๊บเปิดแป๊บ เปิดก่อน ของน้ำ กินน้ำ อืม ผมว่าผมต้องทำทำ ถังน้ำเพิ่มมันเนี่ย อืมอืม ผมเอาต้นไม้ไปปลูกก่อน ไอ้ยะ เอ้ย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  ขอปลูกก่อนแล้วกันครับ ตรงนี้แหละเฟี้ยวดี เฮ้ยใจเย็นนาย นายเราเพื่อนกัน เอ้ย ไอ้ชุบ จุกนิดหน่อย เละครับเละครับ บ้านเละครับ เอ้ย เกือบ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 โดนเกือบโดน ใจเย็นนะ ขอปลูกต้นไม้ก่อนนะ หมดแล้ว จำแย่พอควรครับ <laughs> ตอนนี้มี เงินทั้งหมด เจ็ดร้อยฮะ กิน เอาไม่กินนะ เอามาจากไหนเนี่ยทอสอันเนี้ย อืม ปักไป ขวัญขวัญเออ ไอเอ่ออันนั้นอะ ผิดอัน รองเท้าทำไงต้องการหนังสัตว์สองเหล็กห้าหนังสัตว์สองเหล็กห้า หนังสัตว์หนังสัตว์สอง เลขห้า ดูสิ ผมต้องการรองเท้านะตอนนี้ โอเค ไม่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เกาะด้วย อืม ใส่ไง เดี๋ยวนะ เอิ่ม อ๋อ อยู่นี่ ก็หาอยู่แหละ อือ โอ้ สองทางเราวิ่งไวขึ้น อ๋อ อย่างนี้นี่เอง สุดยอดไปเลย ผมต้องทำถังน้ำเพิ่มอีก ตอนนี้มีสาม ต้องการเจ็ด เจ็ด โอเค เจ็ดอัน อืม อืม ตักน้ำรัวๆไปดิ ได้แล้วหนึ่งถัง ได้แล้ว อีกสอง เอาไปเผื่อครับ เผื่อเราหิวน้ำกลางทางอะไรอย่างเงี้ย โอเค กดผิด กดผิด ขอโทษ อืม ขอซ่อมขวานก่อนนะ ทุกคน เพชรเราก็จะหมดแล้ว ตัดต้นไม้ก่อนครับ อืม หาต้นไม้ หาต้นไม้ ต้นไม้ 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 ต้นไม้กับกระดูก เราต้องใช้ครับ นี่ขุดไปด้วย ไม่ใช้แน่นอนครับ อ๋อนี่เจอละ อุ้ยชนเผ่า อย่า อย่า อย่าทำฉันเลยได้ไหม คนดี อย่า เออกลับไป จะขุดเพชร อืม ขาดแคลนอยู่ครับช่วงนี้ ได้มาสี่เม็ด เออ สุดยอดอยู่ ได้อยู่ครับ สี่เม็ด ถือว่าได้ทุนกลับมานะฮะ จากการซ่อมขวานเมื่อกี้ ผมต้องการตัดไม้ให้ได้เยอะๆ จะได้เอาไปขายแล้วก็ผมจะเอาต้นไม้เล็กนะ ไปปลูกอ้อมบ้านแล้วครับ เฮ้ย ยูนิคอร์น พี่ได้สองร้อย บ้านอยู่ไหน ที่ได้ยูนิคอร์นได้เงินสองร้อยด้วย ที่ทางไหน ที่ทางไหน วิจิตวิจิต ฉันหิวเดี๋ยวใจเย็นครับ เจอแล้ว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  ขอเข้าข้างในก่อนนะจ๊ะ โอเค เออ อยู่นี่ อืมอืมนี่มามา ชวบ เข้าให้ เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง กินน้ำด้วยมาดิ โอ้โห โอ้โหรอแร่อยู่ครับ ตอนนี้ก็รอแร่อยู่ครับ เดี๋ยวเพิ่มเลือดแป๊บ ไปโดนอะไรมาเนี่ย อ๋อ เราได้เกาะนี่ เราทำเกาะมันก็เลยเลือดเพิ่มนี่ ลืมเลยครับ ช่วยช่วยช่วย เฮ้ย จุบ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  โอ้โห ใช้สี่เมตรเปลืองมาก แต่ผมต้อง ทำเพิ่มอีกนะเนี่ย นี่อะไรอะ อ๋อ นึกว่าอะไร เราได้ เจ้านี้มา รอเอาต้นไม้มาเพื่อทำกำแพงนะครับ นี่ต้นไม้อ่อน แล้วเราก็มีปุ๋ยชั้นยอดนะฮะ นี่เป็นไง ที่เดียวเกิดเลยอะ เก็บของ มีเหลือปะ ไม่เหลือ สวย โอ้ย ติด ติดหน้าติดหลังเลย เอาออกหน่อยสิ นี่ เราจะทำทางเข้าตรงนี้แหละ ขอโทษกับเสียงลมหรือเสียงรบกวนด้วยนะครับ หรืออาจจะเป็นเสียงของมือผมเองก็ขอโทษด้วยนะครับ อืม ต้องไปหาไม้ที่อื่น หาไม้ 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 อันนี้ได้อยู่ แต่ไม่รู้มันจะได้ไม้หรือเปล่าครับ ไม่ได้ไม้อ่อนหรอก เอาไม้นี้ได้ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้ผม ได้ยูนิคอร์น ผมเจอยูนิคอร์นด้วย เอ้ย ชนเผ่าใจเย็น ของเงินนิดหน่อยนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบห้า แล้วนะฮะ แต่เราก็ไม่คืบหน้าไปไหนเลยนะฮะ เราเล่นเรื่อยๆครับ เราไม่ซีเรียสนะฮะ เฮ้ย ไม่เขียวด้วย ผมยังไม่เจอทองเลยอะ เฮ้ย ได้มาสามเม็ดอะ สุดยอด เอาเหล็กไปด้วยครับ ต้นไม้ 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 ต้นไม้แถวนี้เยอะ เยอะมาก เยอะมาก จัดการ จุ๊บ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  เฮ้ย เจอมรกตหรือเปล่า เขาเรียกมรกตแหละ เฮ้ย โอ้โห คุณนานมากนะ ไม่ใช่ ต้องเอานี้ ปั๊บปั๊บ อืม เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาก็เจอเหล็กอีก เช่นเคย เฮ้ย เจอเดมอน ขุดไปเลย ได้มาสี่เม็ด ช่างมันครับ เรามีเงินครับ เราซื้อได้อยู่ อยู่แล้วครับ ต้องหาต้นพวกนี้ไปปลูกให้เยอะๆหน่อยนะครับ ต้นไม้นี่ไปด้วย ไม่ไม่เอาดีกว่า อืม จุ๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ อืม ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ตัดต้นไม้เล่นยาวๆไปครับ ตัดได้ทั้งวันอ่ะ คนดูจะดูได้ทั้งวันหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมต้องการต้นไม้ ที่โตเต็มที่ เอะอะก็จะค่ำอีกแล้ว จะเหล็ก สวยครับ อืม จะได้ขุดไวๆครับ โอ้ยโฉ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 เอาเหล็กเอ้ยเอากระดูกไปด้วย ถ่านด้วยครับ ที่เราน่าจะสร้าง เอ่อ เสานั้นเพิ่มได้หรือเปล่า เดิน ทำไมถึงเดินอ้อมมาเนี่ย ไม่เป็นไรเราเก็บอันนี้เอา เฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่ ใจเย็นนะใช่ใช่ โอ้ เราเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนหรือเสียงเออของผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า มัน ใช้อันนี้เยอะนิดหน่อยนะ <laughs> โอ้โหมาเยอะมาก กัดอะไรก็ได้ห้าม ห้ามกัดปืนป้อมธนูผม ชุบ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  มันไม่สามารถทะนะเอ้ยทะลุต้นไม้ได้เหรอเอ้ย ใจเย็น นายใจเย็นดิ อุ้ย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 เจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บนะ อุ้ยเจ็บนะโอ้โหเล่นอย่างนี้ เล่นไม่ซื่อเล่นไม่ซื่อกับเราแล้วเนี่ยเราพวกนายอ่ะ ตัดไปแทะแทะไป สวย โอ้มันไม่ตรงอะครับ โอเคตรงละ อืม วางยากเหมือนกันนะเนี่ย อืม เอาเข้าไปครับ โอ้ยชอบ สวย เหลืออีกสี่ต้นเดี๋ยวผมต้อง อ้อมประมาณสองรอบนะ อีกตรงนี้อีกหนึ่งเฮ้ยมีอันนี้เกิดตรงบ้านผมด้วย โชคดีมาก อีกสองอีกหนึ่ง โอเคขุดก่อนขุดก่อนครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบเป็นเขาวงกตให้พวกมันเข้ามานะคอยดู สุดยอดอะ โอ้โหเกือบพัง แป๊บหนึ่ง โอ้โหป้อมเพชรผม ต้องย้ายที่ละ ย้ายที่ละต้องย้ายที่ละ เนี่ยต้องมาอยู่ตรงนี้ละ อืมสวยไปหนึ่ง อาหารของเรา ผมขอเอาหนังเก็บก่อนนะ กระดูกเต็มอ่ะ หญ้าไว้ เดี๋ยวเต็มทุกอย่างนะตอนนี้ เอ้ยผม อันนี้มันใช้เท่าไหร่ เหล็กยี่สิบแปดหินเขียวสิบสองหินแดงสิบสองโอ้โหเยอะมาก โอ้โหต่อไปใช้หินแดง โอ้โหใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะเรามีไดมอนด์ เหลืออยู่ใช่ป่ะแต่ว่าวันหนึ่งเราสามารถซื้อได้เท่าไหร่ โอเคได้ เราขายได้สิบห้า ซื้อได้นิดเดียว โอ้ อืม ซ่อมก่อน เอาเข้าห้องน้ำเฉย ซ่อมแป๊บ ผมเห็นอาหารอยู่ เอ๊ะ อืม นี่ เราได้อาหารมาแล้วหนึ่ง กินเพื่อลดความหิว เรากินเพื่ออยู่ เราไม่ได้อยู่เพื่อกินครับ หาไม้เยอะๆ หรือเปล่าก็ไม่รู้ เราจะไปปลูกต้นไม้อ้อมบ้านกันนะครับ ตรงนี้มีบ่อน้ำด้วย แต่เป็นบ่อน้ำเล็ก อืม เดี๋ยว ขอไม้ก่อน เออหินเขียว หินเขียว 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 โอ้ย สองอันเลยอะ ได้เขียนอันแรก อันแรกน่าจะได้ โอ้โห ได้สี่ ถือว่าเยอะอยู่ครับ ที่สองได้ เอาขุดต่อดิ ได้สี่เหมือนกัน เงินเราเหลือสี่ สี่สิบสี่ เก็บไว้ เก็บไว้ เอา ขุดไปพลางๆก่อนครับ จะค่ำอีกแล้ว ทุกคน เอาไม่ได้เลย ไม่ได้ต้นอ่อนมา เดินขึ้นไปหน่อยนึง เอื้อ วิ่งผ่านนิดเดียวเอง เอ้ย ต้อง ต้องย้าย ไอ้เจ้านี่มาแล้วล่ะ แต่ย้ายปืนก่อน ขอย้ายปืนก่อนครับ ขอย้ายปืนก่อน โอเค เราจะย้ายปืน ถังนี้มาตั้งตรงนี้ ชุบ นี่ไปหนึ่ง เราก็จะไปเอาพวก พวกนั้นมาตั้ง อืม เราก็เพิ่มเลือดของเราไปบางๆครับ เราจะตั้งป้อมปืนแบบเป็นหน้ากระดานนิดหน่อยนะ เป็นหน้ากระดานก่อน เอา ตั้งเป็นหน้ากระดานดิ ขอโทษนะครับ เธอมีคนโทรมา ผมปัดทิ้งไว้ก่อน ไอ้ชุโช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 ป้อมปืนป้อมปืน เอ้ยได้แตงโมอ่ะไอ้ได้แตงโมกับไอ้อะไรวะองุ่น นี่เป็นไงป้อมปืนผมสุดยอดไปเลย เออ เละครับ ต้องตั้งใหม่ให้หมดครับตั้งใหม่ให้หมดเลย อะไรอ่ะ อี มีตัวอะไรไม่รู้มากินนะ มันมันกิน ได้อยู่นี่โอเคกินได้ ผมวางไปแล้วมันจะเดินได้ปะเนี่ย โอเคเดินได้ จัดเลยครับ กล้องลายนี้แล้วกันผมจะได้มองเห็นได้ถนัดนะ เดี๋ยว ตรงนี้ กับป้อมธนูผมผมขอตั้งตรงนี้แล้วกันครับ กดผิดขอโทษครับ โอเค พวกนี้ผมต้องตั้งใหม่เกือบหมดเลยนะ อืม โอเค เปลี่ยนเปลี่ยน นี่แบบนี้ผมถนัดกว่า เอ้ยแล้วก็ นี่พวกนี้มา นี่ ทางเข้าของเราต้องแบบสุดๆ เพื่อทวงเวลาแหละไม่ได้เพื่ออะไรหรอก อุ้ย อ๋อก็โอเคครับก็จะจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบาย